สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวน้ำหอม Tom Ford ครับ ตัวดังตัวหนึ่งนะครับ ที่ออกมาในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ คือตัวนี้ครับ Tom Ford Fabulous นะครับ จริงๆ ชื่อเต็มของเขาคือ Fucking Fabulous นะครับ แต่ว่าก็ถูกเซ็นเซอร์ออกด้านบนไปนะครับ <laughs> อันนี้จะมาในขนาด ร้อย มิลนะครับ ร้อย มิลเนี่ย ถ้า ถ้าอยู่ตามห้างมันจะอยู่ประมาณสัก หมื่นสาม หมื่นสี่ มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อันนี้ต้องไปเช็คอีกทีนะ ในขนาด ร้อย มิลนะครับ ถ้าขนาด ห้าสิบ มิลจะอยู่ที่ประมาณ แปดพัน นะครับ แต่ถ้าหา pre แล้วก็ ราคา pre เนี่ย ตัวนี้ถ้าเป็น ร้อย มิลมันจะอยู่ที่ประมาณ ประมาณเกือบเกือบ เก้าพัน นะ ประมาณนั้น หรือว่า เก้าพัน นิดๆนะครับ แต่ถ้า ห้าสิบ มิลก็จะอยู่ที่ เจ็ด เจ็ดพัน หกพัน ประมาณนี้นะครับ ก็ตอนแล้วแต่รอบแล้วแต่ช่วงเวลานะครับ โอเคครับ สำหรับ แพคเกจจิ้งก็ประมาณนี้ ผมก็จะตัด ซีลตรงนี้ออกนะครับ เพื่อที่จะง่ายต่อการใช้ ก็จะดึงออกมาอย่างนี้ นี่ครับ ขวดของเขา คือหลักๆแบรนด์เนี้ยของปลอมเยอะมากนะ บอกไว้ก่อน เอ่อ วิธีดูก็คืออย่างขอบ ขอบตรงนี้ฮะ เห็นไหม ขอบรอยต่อของ ของ รอยตัดของกระดาษเนี่ย ถ้าเป็นของของปลอมเนี่ย มันจะเป็นแบบขาวๆเลยนะ เป็นกระดาษปกติแล้วก็จะแบบเย็นๆหน่อยนะ อืม แล้วก็ แล้วก็ในส่วนของพวก เดี๋ยวผมให้ดู พวกสีพวกเนี้ย อืม เนี่ยงาน ถ้างานของ ของแท้ตรงนี้มันจะแบบ คือมันจะเนี้ยบกว่า แล้วก็มันจะเงาเงาตรงนี้ฮะ เห็นไหมฮะ แม้ว่าตรง ตรงนี้ก็จะไม่ ตรงนี้ก็จะเงาเงา เงาเงาแบบ เดี๋ยวนะ ตรงหนังๆเนี่ย มันจะออกเงาเงา อ่า คือสกรีนเขาจะแบบไม่ใช่กระดาษธรรมดา โอเค ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ แต่ว่า ก็ต้องดูงานอีกทีนะ ที่สำคัญที่สุดก็คือกลิ่นนะครับ ว่ากลิ่นมันออกมาดีไหมนะครับ แล้วก็ที่ดูอีกอย่างหนึ่งนะ สำหรับ Tom Ford อันนี้ดูคร่าวๆนะ ก็คือหัวสเปรย์ตรงเนี้ย เขาจะไม่สูงมากนะ ถ้าของปลอมเนี่ยมันจะสูงมาประมาณนี้เลยอะ ประมาณนี้ สูงก็หน่อย อันนี้มันก็จะ จะประมาณนี้ เตี้ยกว่านิดนึงนะครับ ก็กลิ่นนี้ จะเป็นกลิ่นแนว leather นะ เขาบอกเป็นแนว leather ก็คือแนวหนังนะครับ แล้วก็ เรามาลองกลิ่นกันเลยดีกว่า สเปรย์มันออก อืม มันออกกระจายดีนะครับ แต่ว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่น้ำหอมไม่ได้ออกมาทีละเยอะนะ กระจายดีแต่ไม่ได้ออกทีละเยอะๆ ถือว่าใช้แล้วมันจะประหยัดครับ ดีครับ อันนี้ก็ถือว่าดี อืม พอฉีดกลิ่นออกมาเนี่ย กลิ่นเปิดมาเนี่ย ผมทำ มันทำให้ผมนึกถึงขวดนี้เลยนะ คือกลิ่นมันจะออกเป็นแนวอย่างนี้เลย คือแบบด้านๆ เหมือนให้ความรู้สึกเหมือนเป็นหนังนะครับ แล้วก็เป็นหนังที่ modern มันไม่ใช่เหมือน Tuscan Leather นะ คือ Tuscan Leather เป็นหนังดิบดิบดิบใช่ไหม แต่อันเนี้ยคือมันจะเป็นน้ำหอมแนวหนัง แต่กลิ่นเปิดผมไม่ได้รู้สึกว่ามันจะเป็นหนังจ๋าอะไรเลยนะ คือกลิ่นเปิดมันกลับเป็นแบบสดชื่นน่ะ สดชื่น มีลาเวนเดอร์นะครับ แล้วก็เขาก็บอกว่ามันจะมี clary sage นะครับ ก็หญ้าเสจเนี่ย มัน มันให้ความรู้สึกสดชื่นหรูๆนะ ในกลิ่นเปิดเนี่ย คือหลายคนบอกว่าได้กลิ่นแล้วมึนหัว ผมไม่ ไม่มีความมึนหัวเลยนะ มัน มันเป็นธรรมชาติมากเลยนะในกลิ่นเปิดนะครับ ต้องบอกเฉพาะในกลิ่นเปิดก่อน แล้วก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นเพราะว่าสภาพอากาศในช่วงนี้เป็น เป็นช่วงหน้า หน้าหนาวแล้วอุณหภูมิต่ำหรือเปล่า ทำให้ผมได้กลิ่นนี้แล้ว ไม่รู้สึกว่ามันจะอัดยัดเยียดอะไรนะ แต่ว่ามันโปร่งๆด้วย ด้วย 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 ด้วยกลิ่นเปิด ลาเวนเดอร์ sage เนี่ย มัน มัน มันโปร่งสะอาดนะครับ แล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ย มันจะมีอัลมอนด์มานวลนวลนวลๆนะ มัน มันไม่ได้ออกเยอะเลยนะ อัลมอนด์ไม่ได้มาแน่นแบบอย่างน้ำหอมที่ผมได้กลิ่นอัลมอนด์หนักๆ ก็อย่าง เอ่อ Parfums de Marly Pegasus นะครับ แล้วก็อย่าง อย่าง Black Phantom เนี่ย กลิ่นอัลมอนด์ออก เอ่อ อย่าง อย่าง Rolling Love ของ Kilian เนี่ย อัลมอนด์ออกนะครับ แต่อันเนี้ยมันไม่ได้อัลมอนด์หนักนะ สำหรับผมนะ มันจะออกสดชื่นแล้วอัลมอนด์ออกมาแบบนัวๆ แบบกำลังดีอ่ะ คือมันออกมากำลังดี แล้วก็พอผ่านช่วงนี้ไปเนี่ย มันจะค่อย ถึงจะค่อยมีหนังแบบนุ่มๆเข้ามานะครับ มัน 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 มันเป็นหนังที่ไม่ใช่แนว Tuscan Leather เลย มันเป็นหนังที่นุ่มๆ อ่อนๆ กำลังดี คือแล้วก็มันก็จะมีพวก อ่า tonka bean มีแบบกลิ่นไม้ๆ นิดๆ ซึ่งให้ความรู้สึกที่อบอุ่นมากขึ้นนะครับ และอบอุ่นนวลๆ กำลังดี มีวานิลลาแซม มีอัลมอนด์ทุกอย่างเนี่ย พอมันรวมตัวกันแล้วเนี่ย อืม มันทำให้กลิ่นนี้ให้อารมณ์ที่ modern นะครับ มีความเป็น modern มีความเป็น fashionista อยู่ในตัว คือมีความอโรมา มันเหมือนกลิ่นหนังที่อโรมา ดมแล้วมันผ่อนคลาย ถามผมว่าเป็น เป็นกลิ่นที่ยั่วไหม กลิ่นเปิดไม่ได้ยั่วเลยครับ กลิ่นเปิดออกแนวหรูๆ สะอาด แต่พอกลิ่นที่มันท้ายไปเนี่ย มันจะยั่วแบบ แบบเป็นคนที่มี มี มีความ modern มีความทันสมัย ไม่ใช่ยั่วหวาน แต่เป็นยั่วแบบ เฮ้ย คนนี้แบบ เขาต้องมี เขาต้องฉลาดแบบมี creativity สูงอ่ะ มีความเป็นตัวเอง มีความเป็นเอกลักษณ์สูงนะครับ ประมาณนั้นน่ะ คือเป็น เป็นความ smart ของกลิ่นน่ะ อืม อันนี้อธิบายไม่ถูกนะ อันนี้ผม ผมบอกแนวอารมณ์ที่ผมรู้สึกได้จากกลิ่นนี้นะ มันไม่ใช่แบบคนลึกลับ ไม่ใช่คนที่ยั่วแบบ แบบปกติที่ผมเคยได้กลิ่นน้ำหอมยั่วๆอย่างอื่นเนี่ย มันจะแบบออก ออกแบบหวาน อ่ะ ออกเครื่องเทศ ออกหนังก็ต้องหนังแบบ Tuscan Leather แบบเท่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่อันเนี้ยมัน มันแบบเฮ้ย ดมแล้วคนเนี้ยมี มีเป็นคนที่ modern ทันสมัย เป็น เป็นคนที่มีสไตล์ของตัวเองนะครับ คือแบบเหมือนกับไลฟ์สไตล์เขานี่แบบเป็น fashionista เลยอะ ตรง ตรงนั้นจะตอบโจทย์มากนะครับ ให้อารมณ์แบบอย่างนั้นนะครับ สำหรับคนที่ผมได้กลิ่นจากอย่างนี้นะฮะ แต่บอกเลยว่ากลิ่นเปิดถ้าคุณไม่ถูกใจเนี่ย ต้องลองไปตอนกลิ่นกลางกับกลิ่นท้ายเนี่ย ค่อนข้าง อืม ค่อนข้างดีเลย บางท่านบอกว่ากลิ่นของเขามันคล้ายพะโล้หรือว่าคล้ายอะไรอย่างเงี้ย มัน มัน ผม ผมดมแล้วมันไม่ ไม่มีความคล้ายเลยนะ คือ <laughs> อาจจะเป็นสภาพอากาศสภาพผิวแล้วก็จมูกรับ รับกลิ่นได้ไม่ ไม่ ไม่ตรงกันนะครับ เอ่อ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเหมาะกับใครผมว่ามันเอียงไปทางผู้ชายมากกว่าผู้หญิงนิดนึงนะ ประมาณ หกสิบสี่สิบ นะครับ แล้วก็มันเป็น unisex ได้แน่นอนนะครับ ใช้ในเวลาไหนเหมาะที่สุดนะครับ เหมาะที่สุดต้องเป็นอากาศเย็นๆนะครับ ต้องเป็นอากาศเย็นๆจะเหมาะที่สุด อากาศร้อนไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ ถ้าจะใช้ตอนนั้นก็ต้องคุมสเปรย์นะ แต่ว่าผมบอกไว้เลยว่าใช้ง่ายกว่า Tuscan Leather นะครับ ความคิดส่วนตัวนะ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะครับ บางท่านอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ บางท่านอาจจะแพ้โน้ตบางตัวของเขาก็อาจจะแพ้ไปเลยนะ แล้วก็อายุวัยไหนผมบอกว่า คือถ้าคนบางคนบอกว่าอายุประมาณ สามสิบ ขึ้นไป แต่ผมว่าด้วย ด้วย ด้วยกลิ่นของความ ความ modern ของเขา ความทันสมัยของเขาเนี่ย คือ ยี่สิบห้า ก็ใช้ได้นะ ไม่ได้จำเป็นต้อง สามสิบ นะ คือกลิ่นมันดู มันดูเป็น เป็นวัยรุ่นก็ใช้ได้อะ แต่วัยรุ่นคนนี้ต้องมีมาด ต้องมีการแต่งตัวที่ ที่ไม่ตามใครอะ <laughs> ประมาณนั้นน่ะ ใส่สูทก็ได้ แต่ว่าถ้าคนนั้นเป็นคนที่มี เอ่อ แนวทางในการแต่งตัวของตัวเองด้วยตัวนี้จะเพิ่มบุคลิกแบบสุดมากนะครับ อืม กลิ่นน้ำหอมตัวนี้ก็ อืม ประมาณนี้แหละมั้ง ถ้าผมให้คะแนนนะ ตอน ตอน ตอนเปิดเนี่ยผมให้แค่ประมาณสักเจ็ดนะ แต่พอ พอ พอมันผ่านไปสักช่วงหนึ่ง พอมันเซ็ตที่ผิวผมแล้วเนี่ย มัน ผมให้ได้ประมาณ แปดจุดห้า เต็มสิบเลยนะ คือมัน มัน มันเซ็กซี่ในแบบของเขาเองนะครับ แล้วก็เรื่องความทนเขาเนี่ย อืม ตัวนี้ แปดถึงสิบ ชั่วโมงได้สบายๆเลยนะ สำหรับผมนะ แต่การกระจายของเขา มันจะเป็นแบบแนวออกโชยๆนะครับ ผมไม่ได้ไปเทสกับคนรอบข้างเยอะนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็โควิดนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผม เท่าที่ให้แฟนลองเนี่ย แฟนเขาชอบ เขาบอกว่ากลิ่นเปิดโอเค แต่พอกลิ่น กลิ่นกลาง กลางๆไปเขาบอกเฉยๆอ่ะ <laughs> เขากลายเป็นบอกว่าเฉยๆนะครับ แต่ผมกลับชอบนะครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่คนนะ อืม ผู้หญิงบางคนก็ชอบกลิ่นนี้มากนะครับ บางคนก็บอกไม่ไหวเวียนหัวนะ จนตอนแรกผมก็ลังเลอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ย มันยังไงแน่เนี่ย หลายคนก็บอกเวียนหัว พอผมเอามาใช้ มันไม่เห็นมีอะไรเวียนหัวเลย หรืออาจจะดมจ่อๆหรืออาจจะร้อน หรืออาจจะเป็นเคมีที่ผิวก็ไม่แน่ใจนะครับ เออ แต่คำชมผมว่ามันก็ไม่ได้หายากนะ ตัวเนี้ย แต่ว่ามันก็ไม่ ไม่ถึงกับแมสไปเลยนะ อืม มันก็ไม่ถึงกับแมสไปเลย แต่ว่ามัน มันก็ค่อนข้าง unique นะครับตัวนี้ เป็น unique ที่ ที่ผมว่ามันก็มีความ mass ในตัว คือมันดมไม่ยากไม่ได้ซับซ้อนอะไรอะ คือมันไม่ได้ซับ ไม่ได้ซับซ้อนอะไร เพราะว่า อืม ถ้าถามว่ากลิ่นออกมาแล้วมันแยกโน้ตเนี่ย อ่า อันนั้นจะ จะ จะยาก แต่ว่าถ้าอธิบายง่ายๆ คือกลิ่นหนังนุ่มสะอาดโปร่ง fresh จบ แค่นั้นนะครับ ก็ไม่ซับซ้อนนะครับ โอเคครับ สำหรับใครนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้แล้วเวียนหัวยังไงก็บอกผมด้วยนะ แล้วเกิดว่าใช้แล้วมีเทคนิคยังไงไม่ให้เวียนหัวก็ฝากคอมเมนต์ให้ผมอ่านด้วยนะครับ ว่ายังไงจะได้มาแชร์เทคนิคกันนะครับ แต่สำหรับผมมันไม่เป็นกลิ่น ไม่ถือว่าเป็นกลิ่นที่หนักมากนะครับ ถ้ากลิ่นหนักที่หนักหนักๆอย่าง Tuscan Leather นี่คืออันนี้ประมาณครึ่งเดียวนะครับของ Tuscan Leather เลยนะครับ คือใช้ง่าย แล้วก็ใครได้คำชมอะไรยังไงจากตัวนี้ชอบแค่ไหนอะไรยังไงก็ลองมาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ